สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ Mobile Suit Gundam U C ENGAGE นะครับ ก็วันนี้นะ พรีวิวอัปเดตนะครับของตู้กาชาเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตู้กาชาวันพรุ่งนี้วันพุธที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ อย่างที่ผมพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้นะ ที่บอกว่าปลายเดือนดีโอจะมาแล้วถ้าบันไดมันโหดร้ายอ่ะ <laughs> นะครับ มันเข้าโหมดบ้าคลั่งนะ มันจะเอาตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วมันก็มาจริงๆด้วยนะ ตัว TierSS อีกตัวหนึ่งนะครับเออนั่นก็คือ Alex นะครับ Alex ที่ใส่โชบาร์อาร์เมอร์แล้วก็นักบินคริสติน่าแมคเคนซี่นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโล่สีม่วงนะครับ ที่อยู่ใน TierSS เช่นเดียวกับ ดีโอม่วงนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมันเป็นตัว must have นะ มันเป็นตัวที่สามารถสะท้อน ulti ได้นะครับ ก็คือเวลาโดน damage ulti มันจะสะท้อนไปที่ตัวที่ตีมานะครับ เออ แล้วก็ค่อนข้างจะสะท้อนแรงด้วย อาจจะใช้งานยากนิดนึง แต่ว่าถ้าใช้เป็นนี่คือ TierSS นะครับ โหดเลยล่ะนะครับ ปัญหาคือเพชรน่ะเราเตรียมไว้แค่สำหรับหุ่นตัวเดียวไง แล้วไม่คิดว่าเขาจะยัดตัวนี้เข้ามานะครับ อ่ะสำหรับตู้ตัวนี้นะ ก็จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็นตู้ธรรมดานะ ไม่ใช่ limited นะครับ แต่ว่าตัวมันน่ะเก่งกว่าตัว limited อีกนะ นะครับ มันจะมาวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ เวลา เก้าโมงเช้า ก็คือพรุ่งนี้ เก้าโมงเนาะ แล้วก็อยู่ไปจนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ก็อยากได้ ดีโอม่วงก็อยากได้ เฮ้ย แต่ว่าถ้าเรากดรอกด ดีโอม่วงก่อนแล้ววนมากดตัวนี้ต่อก็ได้นะ เออ ถ้าดูจากเวลานะครับ คิดว่าน่าจะแบบนั้น เผื่อแบบกด ดีโอม่วงได้ไวอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ป่ะ แล้วค่อยมากดตัวนี้ต่อ <laughs> ตัวนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องห้าบ้างก็ได้นะ เพราะว่าไอตัว skill สะท้อนมันอยู่ใน skill ของปกติของหุ่นนะครับ รู้สึกจะเป็น skill ที่สองนะ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับ Special Operation อ่ะ ที่คราวที่แล้ว bug แล้วโดนยึดเหรียญฮาโร่คืนกันไปนะครับ ฮาโร่ลุงใช่ไหม <laughs> ศัตรูสีเหลืองนะครับ อ่า นี่ก็ตามตามตู้นะครับ ใครที่โดนยึดเหรียญฮาโร่ไปแล้วบ้าง เออผมผมรู้สึกว่าจะไม่ได้ไม่ได้โดนยึดนะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้อัพอะไรเท่าไหร่ นี่ยังเหลืออยู่ หกพัน เนี่ย <laughs> หกพัน เนี่ยนะครับ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวนี้กันนะครับ ในวิกินะ สำหรับ tier list นะครับของ Alex ที่ใส่โชบามอาร์เมอร์นะครับ เนี่ยมันอยู่ใน tier SS ของ tier Arena เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตอนนี้เซิร์ฟญี่ปุ่นน่ะมันมันไปหลายปีแล้วนะ เกินกว่าเราไปตั้งเยอะนะครับ ใช่ป่ะ มันยังติดอยู่ใน tier SS เลยนะ เช่นเดียวกับ ดี โอ ม่วงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังๆอ่ะ ในเซิร์ฟญี่ปุ่นมันจะมีตัวที่ใช้ skill ulti แบบรุนแรงจัดๆนะครับ เออแล้วใช้ตัวนี้เป็นตัวสะท้อนนะครับ ก็ถือว่ามันเป็น combo ที่ต้องใช้อ่ะนะ บอกเลยว่ามันต้องใช้นะครับ มันต้องใช้สะท้อน ulti ตัวแรงๆ ซึ่งเดี๋ยวหลังๆมันจะมีมานะครับ อืม ตัวนี้นะอยู่ใน tier SS เช่นเดียวกับ ดี โอ ม่วงนะครับ เป็นตัวโล่ม่วงทั้งคู่ คืออย่างน้อยๆตอนนี้สุ่มมา เอามาสะท้อนไอตัวเซต้าใหม่นะครับ เออ เพราะว่าไอตัวนั้นมัน ulti แรงไง สะท้อนไปนี่คือแหกเองนะ แหกเองแล้วมันดึงด้วยไง สีม่วงนะครับ สีม่วงมันดึงเลยแหละ นะ แถมเป็นกันดั้มด้วย ถ้าเจอทีมที่ใช้ไอตัวซึก๊อกนะครับ มันวิ่งเข้าหาเลยอะนะ สะท้อนดีมาก คือมันเป็นตัวที่ต้องกดอะบอกตรงๆนะ ยังไงก็ต้องกดนะครับ ส่วนใน tier ของ raid นะครับ อันนี้น่าจะไม่ติดนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมี damage นะครับ อย่างอย่างที่บอกมันเอาไว้เล่น arena อย่างเดียว อ่าใน tier raid บอส co-op พวกนี้ไม่ได้ไม่ติดอะไรเลยนะครับ tier PVE ไม่ติดแต่ tier PVP คือติด SS เพราะว่าเอามาใช้สะท้อน ulti นะครับสำหรับคะแนนนะครับของ Alex Chobham Armor นะ ตัวนี้นะครับเขาให้ไว้ที่ แปดจุดห้า คะแนนนะครับ เป็นตัวสายโล่สีม่วงนะครับ ลักษณะการใช้งานนะครับเนี่ยมันเป็นตัวโล่ที่มีสถานะสะท้อนความเสียหาย ulti นะครับ สามารถเด้งได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ damage ของ ulti ที่ได้รับมาเลยนะครับ เออ นะก็ถือว่าสะท้อนไปไปแรงกว่าปกติอะแรงขึ้นไปอีกจากสมมติโดนหมื่นหนึ่งก็กลายเป็นเอ้ยแสนหนึ่งนะสมมุติจากแสนหนึ่งก็กลายเป็นแสนสี่หมื่นสี่พันใช่ป่ะสะท้อนแรงมากนะครับ แต่ถ้ายิ่ง damage เป็นล้านนี่คือสะท้อนทีปลิวอะคนตีมาคือปลิวนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจำเป็นใน arena นะครับ ค่อนข้างจำเป็นจำเป็นเลยแหละ <laughs> ตัวนี้ลงได้ทุกพื้นที่นะครับ อ่า skill อี เอ็กซ์ นะครับ ก็คือใช้ Beam Saber สร้างความเสียหาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ลดความเสียหายของกระสุนวัตถุลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ นอกจากนี้ลดความเสียหาย beam damage ที่ได้รับลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็ฟื้นเลือดได้ด้วยอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> ฟื้นเลือดได้ด้วยอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือโอ้โห อย่างโหดนะครับ อย่างโหดเลย ตัวนี้ครบเครื่องนะครับอ่ะแต่ว่าไอตัวตรงเนี้ยนะทั้งเรื่อง damage เรื่องการสะท้อนแล้วก็การฟื้นเลือดเนี่ยต้องกดได้ห้าบ้างนะครับซื้อซ้ำหกตัว ไม่งั้นมันก็จะลดลงนะ ในส่วนของการอัพห้าดาวนะครับอ่ะตรงนี้ได้ Max Cap เอช พี นะครับขีดจำกัดของเลือดเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะความแม่นยำเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับแล้วก็เริ่มมาเนี่ยมีเกรด อี เอ็กซ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับ Max Cap เอช พี เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นป่ะ Max Cap Damage เพิ่ม สี่สิบแปด แล้วก็อันนี้ ยี่สิบห้า เกือบเกือบ เจ็ดสิบห้า นี่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้เลยนะอ่ะแล้วก็ Beam Damage นะครับที่ได้รับลดลง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ ลดความเสียหายจากกระสุนวัตถุอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ ก็คือ damage จาก beam แล้วก็ damage กระสุนวัตถุเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งอีกนะครับ แล้วถ้าเกิดเปิด อี เอ็กซ์ เนี่ยลดไปอีกนะ คือคือมันหนามากนะครับ แล้วก็นี่ทีเด็ดจะอยู่ที่ skill ที่สองนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ ขีดความเสียหาย ขีดจำกัดความเสียหาย max cap damage นะครับ เพิ่มขึ้น สองแสน ใช่ไหมแล้วก็นี่มีสถานะนะครับ สะท้อนความเสียหาย อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ damage อี เอ็กซ์ ที่ได้รับตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้เลยนะครับ แล้วไม่มีแบบ ว่าสะท้อนได้กี่ครั้ง คือสะท้อนได้เรื่อยๆนะ มันเป็น skill ติดหุ่นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันต้องมันต้องมีอ่ะ นะ <laughs> มันต้องมีนะ เอาโตๆคือมันน่าน่าจะควรจะมีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังๆมันจะได้ใช้ใน arena เวลาสะท้อนหุ่นอื่นค่อนข้างเยอะ อ่ะทีนี้มาดูนักบินบ้างนะครับ นักบินคริสติน่าแมคเคนซี่นะครับคะแนนได้ แปดจุดห้า คะแนนเช่นกันนะครับ ค่า stat นี่ก็คือโดดเด่นในเรื่องของ Resistance ความถึกนั่นเองนะครับ เน้นถึกอยู่แล้ว skill ที่หนึ่งนะครับ ก็คือเมื่อขับ mobile suit ที่อยู่ใน Attribute สีม่วงนะครับ ความแม่นยำเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะ แล้วก็เมื่อขับ mobile suit ที่เป็นตัวโล่นะครับ Max Cap เอช พี นะครับ เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้คือเพิ่มเลือดแหละ ไอ้ความแม่นยำนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เลือดนี่คือแน่นอนนะ แล้วก็ skill ที่สองนะครับ เมื่อขับ mobile suit ที่อยู่ในหมวด สงครามหนึ่งปีนะครับ ความแม่นยำเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ อันนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญ แล้วก็เมื่อ mobile suit ที่อยู่ในหมวด เกราะหนักนะครับ หรือตัวโล่นะ Max Cap เอช พี นะครับ เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็ เมื่อ mobile suit อยู่ในหมวดกันดั้มนะครับ ค่าต้านทานนะ Resistance นะครับ จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็เมื่อ mobile suit อยู่ในหมวด Earth Federation Force นะครับ กองทัพสหพันธ์โลก ค่า Resistance เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็เมื่อ mobile suit อยู่ในหมวด New Type นะครับ Resistance เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีเมื่อได้รับ damage นะครับ stack ห้า ครั้ง แล้วก็เมื่อ mobile suit อยู่ในหมวดผู้สืบทอดนะครับ Resistance เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีเมื่อได้รับ damage นะครับ stack ได้ อ่า ตรงนี้ก็คือมี Max Cap เอช พี เนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบ เปอร์นะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็น Resistance ก็คือสายถึกล้วนๆแหละ มันเน้นเน้นยืนยืนถึกนานๆ เพื่อสะท้อน damage อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ บอกแล้วว่าตัวนี้ จำเป็นแล้วมันก็ติดอยู่ใน tier SS นะครับ เอาตรงๆนะ ตัวนี้มันน่ากดเหมือนกันนะครับ น่ากดมาก <laughs> มันเป็นตัวที่เรียกได้ว่าควรจะต้องมีนะครับ คืออย่างน้อยมีหุ่นแล้วไม่มีคนก็ยังดี แต่ถ้าได้คนขับมาด้วยเนี่ยก็ดีมากนะครับ แต่ก็ต้องแบ่งเพชรไปรอช่วงปลายเดือนนะ ดีโอม่วงด้วยนะครับ อืม เท่าที่ผมดูคร่าวๆนะ ดูจากวันที่ตู้มันออกนะครับ ผมอาจจะกด ดีโอม่วงก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมากดตัวนี้นะครับ คือน่าจะเอาทั้งสองตัวสำหรับคนเล่น arena นะ เพราะว่ามันมันค่อนข้างเป็นตัวที่ดีแล้วก็น่าจะได้ใช้งาน ใช้งานบ่อยใน arena นะครับ เราน่าจะเจอ meta ตัวพวกนี้นะ ในพวกแบบระดับ top ๆอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้แล้วกัน หากใครที่ชอบนะครับ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ